ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองหญ้าไซ ได้ดำเนินการลงพื้นที่ค้นหาเด็ก และเยาวชนที่หลุดนอกระบบการศึกษา Thailand Zero Dropout ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ณ บ้านหนองสำโรง หมู่ที่ สิบ ตำบลหนองหญ้าไซ อำเภอหนองหญ้าไซ จังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งได้พบกับนางสาวสุชาดาเกตวงศ์หรือน้องตอง นางสาวสุชาดาเกตวงศ์ได้ตัดสินใจเดินทางเข้ามา เพื่อสมัครเรียนต่อระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย กับศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองหญ้าไซ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูสนใจจะมาสอบถามเกี่ยวกับการเรียนต่อสกรค่ะ
หนูสนใจสมัครเรียนสกรในระดับไหนคะ การเรียนสกรแบ่งด้วยกันเป็นสามระดับ ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มัธยมศึกษาตอนปลาย ในแต่ละระดับก็เรียนด้วยกันสองปีหรือสี่ภาคเรียนด้วยกันค่ะ
ค่ะ แล้วนี่มีเสียค่าเทอมหรือว่าเสียค่าเรียนบ้างไหมคะ
อ๋อ ไม่เสียค่าเรียนเลยค่ะ เรียนฟรีตลอดหลักสูตรนะคะ ถ้าหนูสนใจก็สมัครเรียนได้ตามเอกสารนี้นะคะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นางสาวสุชาดาเกตวงศ์ได้เข้ารับการศึกษากับศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองหญ้าไซ ได้เรียนรู้ร่วมกันกับเพื่อนๆ และได้ศึกษาในวิชาที่ตนเองสนใจ ซึ่งมีความสนใจในวิชาเศรษฐกิจพอเพียง
สวัสดีค่ะนักศึกษา วันนี้คุณครูมาสอนนักศึกษาในวิชาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
หลังจากนั้น นางสาวสุชาดา เกตวงศ์จึงได้ไปศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมที่แหล่งเรียนรู้ ห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองหญ้าไซ จังหวัดสุพรรณบุรี
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ หนูสนใจจะมาติดต่อสอบถามหาเกี่ยวกับหนังสือเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะจัดการให้นะคะ นั่งรอสักครู่นะคะ
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ได้แล้วค่ะหนังสือค่ะ นี่นะคะเป็นหนังสือเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็เป็นหนังสือสารานุกรมด้านเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เดี๋ยวหนูลองเอาไปศึกษาดูนะคะ
ขอบคุณนะคะ
เมื่อเวลาผ่านไป ครูได้ดำเนินการติดตามผลหลังจากจบหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จึงได้พบว่า นางสาวสุชาดาเกตวงศ์ได้นำความรู้ไปพัฒนาตนเองด้านอาชีพเกษตรกรรม
ขอขอบคุณทางสกรที่มอบโอกาสทางการศึกษาให้กับหนู และหนูสามารถนำความรู้ที่ได้รับมามาพัฒนาอาชีพในปัจจุบัน แล้วใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและพอเพียง ขอบคุณค่ะ